เอ๊ะเดี๋ยวเราไปวิ่งกันนะ ตอนนี้ออกจากโรงแรมนะคะเออวิ่งไปที่โออิชิพาร์คเราวิ่งไปที่ฝั่งโออิชิพาร์คค่ะ ซึ่งอยู่ฝั่งตรงข้ามฟูจิคือไกลออกไป ฝั่งอีกฝั่งหนึ่งของ Lake Kawaguchiko เพื่อนด้านหลังหนึ่งก็คือฟูจินั่นเอง อากาศดีเวอร์ ไม่หนาวเลย ชิว ผ่านมาสองโลค่ะ เข้าถนนใหญ่ละ ฟูจิก็ยังอยู่ข้างหลังอยู่ ก็แน่สิ <laughs> ถ้าวิ่งฟูจิข้างหน้าวิ่งผิดทางนะ เรากำลังจะข้าม สะพาน ซึ่งเราชอบข้ามสะพานมาก เพราะว่าเราชอบ lake แต่เราว่ายน้ำไม่เป็นนะ <laughs> อ่ะ คาวาคุชิโกะโอฮาชิ Bridge ข้าม Lake Kawaguchiko กันค่ะ ว้า นี่คือกลางสะพาน kawaguchiko ค่ะ เป็นไง กลางสะพาน kawaguchiko โอฮาชิ แบบเต็มเต็มฟูจิ ไม่สิ Hello.
Turn left. Six fifty-two. Heart rate zone.
มาแล้วค่ะ มุมมหาชน โคกามาซาโอะ National Park เออโคกามาซาโอะ Memorial Park มุมนี้ยังไง ที่เราให้ <laughs> นักท่องเที่ยวที่ผู้ใจดีถ่ายให้เราแล้วนะ ไปต่อที่โออิชิพาร์คค่ะ เวลามีน้อย วิ่งเข้าอุโมงค์กันไปเลย ลม ไม่เคยวิ่งเข้าอุโมงค์ อ่าจริงๆวิ่งข้างนอกก็ได้เหรอ <laughs> เราก็คิดว่าต้องวิ่งอุโมงค์ มันดูตันๆ ปรากฏอ่ะ วิ่งได้จ้ะ ไปเรื่อยมีแต่วิวฟูจิก็วิ่งเข้าฟูจิ ตอนนี้วิ่ง เลียบ lake อยู่ค่ะ ไม่ได้ขึ้น ตรงถนนค่ะ Sorry. <laughs> ที่คราวที่แล้วเพราะคราวที่แล้วพักฝั่งนี้คราวนี้ก็เลยไปย้ายไปฝั่งนี้ค่ะ ตอนนี้เรามาสิ้นสุดอยู่ที่ตรงเอ่อ Living Center นะคะ Kawaguchiko Living Center ก็คือตรงโออิชิพาร์คมีคาเฟ่เดี๋ยวเราเข้าไปที่คาเฟ่กันก่อน ไอเดีย โอเค ตอนนี้เราต้องกินไอติม ก่อนแล้วก็ ต้องวิ่งกลับแล้ว ไป check out ค่ะ แบตจะหมดแล้วด้วย มีรถไฟไม่ไป เพราะว่าวิ่งเร็วกว่า <laughs> คือไม่ได้วิ่งเร็วนะ รถไฟมาช้า ไปแล้ว ยังไม่หมดถ่ายต่อได้ นี่ค่ะ ไอติมยังเหลือ อยู่ตรง Memorable Park ละ ดูสิจะถึงไหม ลงแล้ว